สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจส่วนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือธนดลน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวรพลเกียรติชัชนันท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือดากี้นกเขากมสิบเอ็ดพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับดูได้สี่อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือธนดลนะครับน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับหรือว่าสิงห์คลองตันนะครับหรือว่าพลอยสุริยานะครับนกยีนลาดกระบังส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนดลนี้เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับวัย ยี่สิบ ปีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเชียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับไล่แขนขวางค้ำแทงแรงหมัดศอกคมหน้าเสือบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับทางทีมงานคนจัดนะครับแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจดูยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควรนะครับไม่ค่อยชอบอาวุธหนักๆสักเท่าไหร่นะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะคะแนนอภิรักษ์สิทธินายกอนงนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่สามนะครับปาทูทองสิทธิพนันเชิงที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเมซัมนะครับแฟมิลี่มวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับเป็นนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งภูสิงห์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัยยี่สิบปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับมีคุณศักดิ์ชัยคำลอยนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรง ไล่แขนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สี่จักรชัยสจเล็กเมืองนนท์นะครับที่เวทีตะวันนาหลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกที่สามนะครับศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรไซทองนะครับเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีตะวันนานะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ใกล้เคียงกันนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับคู่นี้ฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับถ้าพูดถึงหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับอยู่สายทีมงานคนจัดก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหน้าเสือบรรยากาศดีนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องหัวจิตหัวใจนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหัวจิตหัวใจจะมั่นคงกว่านะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดวงโตกว่ามั่นคงกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับธนดลนี่เป็นมวยสายคนจัดนะครับหน้าเสือดีแต่เรื่องหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงนะครับโดนอาวุธหนักๆแล้วไม่ค่อยชอบนะครับผมดูเรื่องหัวจิตหัวใจคู่นี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหัวจิตหัวใจจะดีกว่านะครับฉะนั้นคู่นี้ก็บทเบียดไปแล้วนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าดูเรื่องหัวจิตหัวใจดวงโตกว่ามั่นคงกว่านะครับไปปลายหน้าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านธนดลน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับก็เป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับหรือว่าลูกมะขามหวานนะครับชื่อเก่าก็เมฆพยัคฆ์พอหอมกลิ่นส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับหรือว่าพลาวุธหรือว่าเกียรติฟูเฟื่องนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยสิบแปดปีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสียแขกนะครับสมไทยเทศเรื่องเรืองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสียนกเขานะครับบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ ดีกีนะครับแชมป์มินิฟลายเวทร้อยห้าปอนด์นะครับเวทีช่องเจ็ดสีคนปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับตีหน้าแรงขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เรือเวทีไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับกลับมาภาคนี้ก็ต้องบอกว่ายังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นะครับหลังจากที่หายไปประมาณเจ็ดเดือนเรือเวทีไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับกลับมาภาคนี้ก็มีชนะคะแนนเพชรตุนเป๋ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแก้วนาคานะครับอบจนครพนมที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องเลยนะครับชนะคะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อหลงต้มที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับวัยสิบเก้าปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะครับมีคุณโยธินพลาวุฒินะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีมวยหูยุทธสุราษฎร์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับทางด้านสิงห์ดำนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับแล้วก็เคยเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีแพ้คะแนนเพชรพนมนะครับสสละชีพที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนะครับแพ้ให้กับแพ้คะแนนให้กับเพชรพนมนะครับก็เลยไม่ได้แชมป์นะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับที่เวทีตะวันนานะครับแล้วก็หายไปประมาณเจ็ดเดือนเช่นเดียวกันนะครับกลับมาไฟแรกไฟล่าสุดในรอบเจ็ดเดือนนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนเพชรพนมนะครับสอสละชีพที่เวทีช่องเจ็ดสีแก้แค้นได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ นะครับเดือนสิงหาคมปีหกห้านะครับเกือบเกือบปลายปีที่ผ่านมานะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับที่เคยเอาชนะคะแนนทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์มาได้นะครับแต่หลังจากที่ทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นะครับแพ้คะแนนสิงห์ดำมาแล้วก็หายไปเรือเวทีไปประมาณเจ็ดเดือนนะครับแต่ว่ากลับมาภาคนี้สามไฟหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำนี่หลังจากที่ ชนะทางด้านเพชรฤทธิ์มาแล้วนะครับก็มีการเคลื่อนไหวหายใจไว้อีกสองไฟนะครับแล้วก็หยุดหายไปประมาณเจ็ดเดือนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่ากลับมาหายใจไฟล่าสุดแล้วก็แจ้งเกิดให้กับตัวเองได้สำเร็จแล้วด้วยนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี้ทางด้านฝ่ายแดงก็ดูสูงกว่าลอยกว่านะครับ คู่นี้ก็เคยพบกับทางด้านแก้วนาคามาด้วยกันทั้งคู่นะครับเอาแก้วนาคาอบจนครพนมเป็นตัวตั้งนะครับคู่นี้เคยพบกับแก้วนาคามาด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์นี่เคยเอาชนะแก้วนาคามาส่วนฝ่ายน้ำเงินสิงห์ดำนี่เคยแพ้แก้วนาคามานะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตานะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี่แห่งนี้นะครับความสูงความยาวเป็นทางด้านฝ่ายแดงเพชรฤทธิ์ นกเขากมสิบเอ็ดสภาพร่างกายก็ช่วงนี้ดูดีมากๆนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับสูงกว่ายาวกว่าที่สำคัญสามฟอร์มหลังสุดที่กลับมาหายใจไว้ชนะรวดเลยดูว่าร่างกายดีนะครับวันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีๆที่จะแก้แค้นเอาชนะคะแนนธนสิงห์ดำยุทธสุราชแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือวันชัยน้อยสิงห์ปลาปากน้อยนะครับหรือว่าสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับหรือว่าระเบียงฟุตนครพนมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับหรือว่านายกโมดทุ่งสงนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมนะครับวัยยี่สิบสองปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์ปาปากน้อยนะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับมีคุณพ่อนะครับร้อยตำรวจเอกวิถีชัยงามนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสายไหลเรือไฟนะครับนักชก จากนักชกสู่นักร้องนะครับก็ช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับก็ผันตัวเองไปเป็นนักร้องนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับล่าสุดนี้ทนกลิ่นสาบโนมไม่ไหวนะครับจึงหวนคืนเวที คืนสังเวียนมวยไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไฟนี้น่าจะเป็นการกลับมาในรอบสามปีเศษๆนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับวันชัยน้อยก็ถือว่าเป็นนักมวยชื่อกระดูกไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงแรงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าชกไว้ก็เรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปสามปีครึ่งเลยนะครับก็ถือว่าไฟนี้เป็นไฟแรกนะครับก็ต้องดูการชกว่าสภาพร่างกายจะมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อยนี่มีแพ้คะแนนซีอุยสิงห์มาวินที่เวทีลุมพินีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สามนะครับปานเทพ วี เค เขาใหญ่ที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดไฟล่าสุดก่อนที่จะหายไปนะครับก็แพ้คะแนนเพชรไพลินสจโต้งปาจีนที่เวทีลุมพินีนะครับวันนั้นมีทุนการศึกษา ห้าแสน บาทด้วยนะครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับไฟสุดท้ายก็เดือนธันวาคมปีหกสองเลยนะครับก็เท่ากับว่านัดนี้เป็นการเรื้อเวทีของทางด้านฝ่ายแดงไปสามปีกับอีกเจ็ดเดือนเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมนี่เป็นนักชกจากนครศรีนะครับวัยสิบเก้าปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์นะครับมีพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกวิทย์ทุ่งนายกโมดทุ่งสงนะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบูดุดันครับสามฟอร์มล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชนะคะแนนไฟป่าจอพัทยานะครับที่เวทีช่องเจ็ดสี หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่สามเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับที่วันลุมพินีสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็แพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ถ้าพูดกันที่ถึงชื่อกระดูกนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายช่วงนี้นะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับคู่นี้นะครับถ้าทางด้านฝ่ายแดงชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอร่างกายดีคู่นี้ไม่น่าจะประกบให้เจอกันได้นะครับเพราะว่ากระดูกของทางด้านฝ่ายแดงดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับปะทะมาแล้วเบอร์ใหญ่ทั้งซีอุยสิงห์มาวินเพชรไพลินสจโต้งปาจีนวสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับทั้งปานเทพ วี เค เขาใหญ่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยดีกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับถ้าร่างกายดีชกเป็นประจำนะครับคู่นี้ไม่น่าจะประกบให้เจอกันได้นะครับแต่ว่าเรือเวทีไปสามปีครึ่งนะครับโปรโมเตอร์จึงประกบให้เจอกันได้นะครับแต่ว่าคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะเป็นการเอามาเคาะสนิมก่อนนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจในไฟต์ต่อๆไปนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสถูกดันให้เป็นนักมวยแถวหน้าในสายศึกเกียรติเพชรต่อไปนะครับเดิมทีก็เป็นนักชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับไฟนี้ผมมองว่าน่าจะน่าจะเป็นการมาเคาะสนิมไปก่อนนะครับฉะนั้นร่างกายดูเป็นรองวันนี้ผมก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชื่อมวยมาที่หลังแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องนะครับทางด้านฝ่ายแดงเรือเวทีไปสามปีครึ่งเลยนะครับดูว่าร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะวันชัยน้อยสิงห์ป่าปากน้อยนะครับรุ่นพี่ไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับน่าจะเป็นการมาเคาะสนิมในไฟแรกก่อนนะครับคู่ที่สามครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวรพลเกียรติชัชนันท์นะครับหรือว่าไผ่ดงยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดากี้นกเขากมสิบเอ็ดนะครับหรือว่าพอหอมกลิ่นหรือว่าสวรรค์สร้างมันจานนะครับหรือว่าลูกมะขามหวานพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับวรพลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สายทองอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีเจ๊จิ้วนะครับนิพาพรโชติสนนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเสี่ยชัชนันนิสวงศ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับล็อกลัดตีเหนียวนะครับหลักเหลี่ยมดีหมัดศอกคมนะครับแต่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก็มีแพ้คะแนนหยกเบสชะอวดนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนดามพลันชัยที่สุราษฎร์ธานีในศึกรวมพลคนสมุยล่าสุดนี้แพ้คะแนนสิบแสนนกเขากมสิบเอ็ดนะครับในศึกวันลุมพินีสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับดากี้นี่เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย ยี่สิบห้า ปีดาบี้ไฟเมืองบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับมีเฮียเบี้ยวนะครับทองอินแม่นสอนราดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสี่ยนกเขานะครับบุญชัยเพชรฤทธิ์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าล้วนๆเลยเปิดเกมเดินปั้มจับตีคว้าคอล็อกลัดตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันเก๋ากระดูกดีนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมดูว่าน้ำหนักนี้น่าจะเป็นน้ำหนักเวทที่บีบๆอยู่พอสมควรนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับที่สุราษฎร์ธานีในศึกรวมพลคนสมุย หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนแลมโบเล็กต่อโยธานะครับที่สุราษฎร์ธานีในศึกรวมพลคนสมุยนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่สี่นะครับลุงแสงตะวันสอพาราชที่เวทีช่องเจ็ดสีสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มนี้ไม่แตกต่างกันเลยนะครับฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่แพ้รวดนะครับวันนี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแจ้งเกิดที่เวทีช่องเจ็ดสีนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับก็ดูว่าเวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับเวทเวทนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับร่างกายดีนะครับหนุ่มสดห้าวแล้วก็น่าจะเป็นเวทธรรมชาตินะครับไม่ลดแล้วก็ไม่บีบจนเกินไปนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินดากี้นะครับผมดูว่าเวทหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์น่าจะเป็นเวทที่บีบๆนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆที่ชกที่ศึกรวมพลคนสมุยชกไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เลยนะครับล่าสุดนะครับที่แพ้ลุ่งแสงตะวันที่ช่องเจ็ดสีนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับทางด้านดากี้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์เลยนะครับต้องลดถึงสามปอนด์สุดท้ายก็ลดไม่ได้นะครับแล้วก็แพ้น็อกทางด้าน ลุงแสงตะวันไปผมดูว่าวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ก็ยังเป็นเวทบีบๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดากี้นกเขาก็มสิบเอ็ดอยู่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญชกช่วงบ่ายๆด้วยนะครับเวทบีบๆลดน้ำหนักเยอะน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงวรพลนะครับเวทธรรมชาติสบายๆแล้วก็ร่างกายหนุ่มสดห้าวกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมมองว่าผมก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวรพลเกียรติชาติชนันนะครับร่างกายดีหนุ่มสดห้าวกว่าถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่แตกต่าง ร่างกายดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญเวทพิกัดธรรมชาติมากกว่าวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่ดาบี้ดากี้นกเขากมสิบเอ็ดไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับพร้อมกับ แจ้งเกิดแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่นะครับของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้คู่เอกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวรพลเกียรติชัชนันท์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของศึกมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับดูว่าหัวจิตหัวใจดูดวงโตกว่าครับคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นกเขากบสิบเอ็ดนะครับสูงกว่ายาวกว่าใหญ่กว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญสามฟอร์มหลังสุดหลังจากที่หายไปเจ็ดเดือนกลับมานี่ชนะรวดเลยนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าถึงแม้ว่าจะเคยแพ้มานะครับแต่วันนี้ผมมองว่าร่างกายดูดีกว่าใหญ่กว่าน่าจะแจ้งน่าจะแก้แค้นนะครับเอาชนะคะแนนไปได้นะครับคู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดคู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับวันอำนาจเดชนะครับสิทธินายกโมดนะครับชื่อเสียงมวยมาที่หลังก็จริงนะครับแต่ว่าชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงกระดูกดีนะครับปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่า เรื้อเวทีไปสามปีกับอีกเจ็ดเดือนไฟนี้เป็นไฟแรกในรอบสามปีเจ็ดเดือนที่กลับมานะครับก็ดูว่าร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะครับน่าจะเป็นการเอามาเคาะสนิมมากกว่านะครับคู่ที่สามก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับและคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับวรพลเกียรติชัชนันท์นะครับหนุ่มสดร่างกายดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญเวทพิกัดก็ธรรมชาติมากกว่าด้วยนะครับคู่ที่สี่มองไปที่ฝ่ายแดงวรพลเกียรติชัชนันท์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ